สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โกโก้ที่รักไดอารี่นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เราไปที่ โอท็อปมานะคะ เราไปส่งเอกสารหลังจากที่เราไปมา2รอบนะคะ วันนี้เราไปส่งเอกสารทีนี้เราก็ได้คุยกับพี่ที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สำนักงานนะเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะจัดกระเช้าเพื่อที่จะ จัดกระเช้าเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญแล้วก็มีการวางจำหน่ายอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลย มานึกว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือ เป็นโกโก้นิปใช่ไหม โกโก้นิป มีแบบ250กรัมกับมี80กรัมอันนี้นะ เราก็เลยคิดว่ามัน น่าจะเป็นการ คือมันเป็นเหมือนตลาดเฉพาะมันต้องอาจจะยากในการกินแล้วก็อาจจะ เราอาจจะไม่เจอคนที่เรากินถ้าเกิดว่าเราเอาของเราเข้าไปอยู่ในกระเช้าใช่ไหมเราก็เลยมาคิดว่าทำยังไง <coughs> ที่เราจะเอาไปวางในกระเช้าแล้วคนสามารถที่จะกินได้เลยเราก็เลยนึกถึง craft chocolate chunk อะไรประมาณนี้เป็นชิ้นเป็นช็อกโกแลต ชิ้นนะคะที่แบบสามารถที่จะชงได้หรือไม่ก็ทานเล่นได้ หรือไม่ก็เอาไปเป็นส่วนประกอบของการทำขนมนะคะเราก็เลยคิดว่าตอนนี้เรา มีโกโก้แมสอยู่ โอเคล็อตนี้อยู่ล็อตหนึ่งอันนี้เราทำเมื่อวันที่30เดือน10นะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาอันเนี้ย ทำอุณหภูมิไปตุ๋นเขาให้มันเป็น ของเหลวแล้วเราก็มาเทใส่คิดอันนี้คิดนะเอามาเทใส่พิมพ์หรือถาดแล้วเราก็หั่นเป็นแบบ ชิ้นๆอะไรเนี่ย ประมาณนี้สมมติว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ป่ะ แล้ว พอหั่นเสร็จก็เป็น เหมือนอารมณ์แบบ dark chocolate 100% ชิ้นก็คือ chunk ตัวอย่างนะ แล้วก็อาจจะใส่บรรจุภัณฑ์ อาจจะเป็น100กรัมหรือเท่าไหร่ที่กำลังหาผลิตภัณฑ์อยู่แล้วก็ทำฉลากขึ้นมา มันก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงความเป็นแบบโกโก้นิปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิดว่าจะทำอันนี้ดูนะคะเดี๋ยวก็ลองมาทดลองดูว่า <coughs> เราจะลองเอาไอ ช็อกโกแลต mass อันนี้ของเรานะเราจะลองซอยแล้วก็หั่นดูแล้วเราก็จะเอาไปชงในน้ำร้อนดูว่า มันละลายน้ำไหมถ้าเกิดว่ามันละลายน้ำก็แสดงว่าโอเคเราสามารถที่อาจจะทำผลิตภัณฑ์นี้ เพื่อที่จะไปวางในตะกร้าของเพื่อนๆที่เป็นโอท็อปของทองผาภูมิได้นะคะ แต่ว่าพ่อเขาก็แย้งมาเหมือนกันกับ มีน้องเน็ตเขาก็แย้งมาว่าถ้าเกิดว่าเราหั่นนะพี่เป็ดมันจะละลายหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องทดลองดูนะว่า เนื่องจากว่าจุดหลอมเหลวเขาเนี่ยมันต่ำมากประมาณ33องศาถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะละลายไหมอันนี้เราก็ต้องมาทดลองกันว่าถ้าเราซอยเป็นชิ้นเป็นช็อกโกแลต chunk เนี่ย มันจะ รอดไหมโอเคเดี๋ยวเรามา ทดลองกันดูเลย ในตอนต่อๆไปนะคะ